นกร็ราเอาเงินให้ตู้บัตรเนาะเฮยเนาะขั้นตอนพึ่นมาเป็นของง่ายเนาะ,นนะเอาเถอะเฮ้ยเงิน,นตู้บัตรเงินตู้บัตรไปลยโอ้ k i ่งเน,ะน,ะน,นะาะเฮ้ยเนาะเฮยเนาะใส่มงดูเอาเงินให้ตู้บัตรไปลย

พี่น้องหมดทุกสุขคนเนาะวันนี้ก็พาลูกมาใส่บาทพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้น้อยก็เได้เอาเงินให้ตู้บัตรได้อีเพื่อวะลูกใายลานพี่น้องน้ำมือเนาะบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเไยโอ้นางนี่ไปซื้อยังมาตอนเช้าแท้ฮะเดากพี่น้องขั้นตอนนุเพิ่์นเนาะโอ้ตู้บัตรพอดีย่างมาเนาะลูกจองเงินให้ตู้บัตรทันหนึ่งวะ อนุกันเลยเนาะมก,กี้นม่ก,กี้น่นะอ่าม่ก,กี้นี่บ่เราเงินให้ตูบ้นนาน,บนันรออ่าเป็นตูบ้านเนาะเอาพอยาสูบพี่น้องเอยเห็นนต,ตหนตูบ้านไปให้ต่โตมึงนี่นะเห่นะเออ,อมีอยู่เออ โป่งแท้เลยเนาะพันว่านออะพันมาขอยาสูบพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นตูบัดอันน่าแคนนี่วะไอโนวยนี่ไงเนาะเออเอาไปเราไปเด้วนะแต่ก็เรียมาเป็นประจำพี่น้องเนาะทางผ่านพันพี่น้องไง นาดีซื่อความป้ามเรยนเนา่เน่าใช่เมื่อวานนี่ปนไหงัวเลยเพราะว่าไพเ่อาป่านปหงัวไพื่อนป่าห้องวัวเมื่อวาน

วิวานะสิเิสานิจโกนาปันาโนจักลธรรมวัน์ทอายุวันโนสุขังทาล दुःख अपदा जानी दुःख भय अपदा जानी भय शोक अपदा जानी शोक हुतो सभे पिपा ณี नो इतावा ताजा अम्हि हि सप्पतंग पुञ्ञं सपरं Phang sa phe deva a n p a r e s a a b to sa h e s k h a k h i นอกจากสบาดแล้วพีน้องเอ้เศร้าเสียเนาะเอ้ยเนาะสาสหายพี่น้องโอ้ไอ้มจะสบาดแล้วเนาะไอ้ยังนดและที่นี่ ใส่บาทเนี่ยมาเศร้าแล้วพี่น้องมาลูกพาลา้างหาเตาพี่น้องเลยใส่บาทยาน้าเนานะเป็นทางพาดพ้นพือน้องนะแต่ละเศร้านเนาะมันจะมันสมาชิกพ,พี่น้องเลยนะเนาะจากมาเศร้าแล้วก็มีตู้บัตรมาลินนำมาล่าวะลูกเนาะตู้บัตรไปใส่ละเมอยอนะ เมื่อเหือนละโอ้เมื่อไวยเนาะเนี๋ก็พากันกินอย่างเน,นาะเอาหัดหวะขาดยามเจ้าพี่น้องเนาะหาลูกมาใส่บาทนะพี่น้องเนาะบอลนี้นนนนน่กระซิบปุ๊บมีหลายแล้วพี่น้องเลยติดตามนาง,งานเหาตอนพี่น้องเนาะใจไหนเนาะ